ดีจ้าเพื่อนๆจ้า อันเมื่อนี้สาวดาอันมาพาเฮ็ดตะกร้อเนาะจ้ะเนาะนี่คือสาวดาตัดมาแล้วจ้ะ12 ใบ 12 ใบเนาะจ้ะเนาะแล้วสาวดาจะมาแต่งข้างหลังนี่จ้ะข้างหลังนี่จะเหลาออกจักหน่อยเพราะว่ามันจะหนามันจะหักยากจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเหลาออกจักหน่อยแต่ว่าอย่าออกหลายจ้ะ เดี๋ยวสาวดาพาเฮ็ดจ้า โอเคจ้าเพื่อนๆจ้าหลังจากที่อันเฮา เหลาใบแต่งใบแล้วเนาะจ้ะเนาะสิมีเป็นลักษณะนี้จ้าแต่งเป็นลักษณะนี้ เหลาออกหน่อยนึงเพื่อว่าไอ้บ่ให้มันหนาเกินไปเนาะจ้ะเนาะระว่างเลี่ยงกันจะว่างเลี่ยงกัน6ใบหงายใบขึ้นเนาะอันสลับหัวท้ายหัวท้ายจ้ะ อันแล้วเฮาก็เอา6ใบอัน มาสาน จ้าหลังจากที่เฮาอันคัดแล้วเนาะมันก็จะมีเป็นลักษณะจังซี่จ้า เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเฮาพับที่อยู่ด้านล่างเนาะจ้าเนาะพับไอ้ที่อยู่ด้านล่างพับลงให้รอบเลยจ้า พับลงให้รอบเลย หลังจากพับแล้วสิมีลักษณะจังซี่จ้าเฮากดเป็นไอ้เหลี่ยมเป็นมุมเนาะจ้าเนาะนี่ไอ้คือการไอ้ พับเป็นช่วงล่างเป็นด้านล่างเป็นก้นของมันเนาะภาษาอีสานเอิ้นหลังจากเฮาพับแล้วเฮาก็เอาออกไอ้กลับสู่ตำแหน่งเดิมจ้า จ้าเอากลับสู่ตำแหน่งเดิมนะคะรวบเนาะจ้าเนาะโดยการรวบสองด้านสองด้านจ้าแล้วเฮาไอ้กลับทางจ้าเฮากลับทาง หลังจากกลับทางเรียบร้อยแล้วนะเนาะจ้าเนาะเฮาก็พับคือเก่าจะพับด้านล่างขึ้น พับด้านล่างขึ้นคือไอ้เหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วจะพับให้ทั่วเลยจ้า เฮาพับแล้วมันก็สิมีลักษณะนี้เนาะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเฮาเอากลับขึ้นไอ้สู่ตำแหน่งเดิมจ้า ทุกๆด้านเลยเด้อจ้าเด้อเอากลับสู่ตำแหน่งเดิมเพื่อป้องกันการหลุดหลวมเฮาจะเอาไอ้ที่หนีบผ้าหนีบตรงกลางไว้จ้าแบบนี้ หนีบเฉพาะไอ้ตัวกลางจ้าหนีบให้รอบสี่ด้านเลยจ้าหลังจากหนีบแล้วสิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้าเนาะแล้วอันเฮาเริ่มสานทีละด้านจ้า เริ่มจากด้านนี้เนาะจ้าเนาะ ที่หนีบไว้เพื่อสิได้เอามาใกล้ๆกล้องให้เพื่อนๆเบิ่งจ้าแล้วสานขัดกันจ้าสานขัดกันขึ้นลงขึ้นลงเนาะจ้าเนาะ อย่าตกใจมือสาวดาเด้อจ้ะเด้อสาวดาเป็นคนเฮ็ดงานหนักเฮ็ดงานหนักมาแต่น้อยจ้ะ เฮ็ดงานตั้งแต่ อายุ8-9 ปีละเริ่มไถไร่ไถนาตอน14เนาะจ้ะเนาะ มือกันเลยจังซี่ล่ะจ้ะ ขัดขึ้นลงขึ้นลงเด้อจ้ะเด้อ สลับวนกันไปจ้ะแล้วเฮาหนีบไว้จ้ะเฮาหนีบไว้ที่เอามาใกล้ๆนี่เพื่อว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นลักษณะใดแล้วเฮาหนีบไว้ตรงนี้จ้ะ แล้วเฮาก็เฮ็ดด้านอื่นวนไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ด้านนี้เฮาเอาอัน ที่หนีบผ้าออก แล้วเฮาก็ขัดกันจ้ะขึ้นลงขึ้นลง แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะแล้วก็หนีบไว้ แล้วก็เฮ็ดด้านต่อไปจ้ะ นี่จ้ะ ไขว้กันจ้ะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ หนีบไว้จ้ะนี่เป็นด้านที่3แล้วมาถึงด้านสุดท้ายจ้ะ ด้านสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ ไขว้กันจ้ะ สดาเฮ็ดวิดีโออันหัดเฮ็ดมือใหม่เนาะจ้ะเนาะก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะเนาะ ติดตามสาวดาสาวดาก็สิไปติดตามคุณแบบว่า เฮาอันซอย support each other ว่าซั่นทอจ้า นี่จ้า แล้วเฮาก็วางลงไปที่พื้นเพื่อจะไปจัดแต่งจ้ะที่สาวดาเอามาใกล้ๆกล้อง เพื่อว่าอันทุกคนจะได้เห็นวิธีการทำง่ายๆจ้ะเดี๋ยวสาวดาวางลงพื้นแล้วก็จัดแต่งเนาะจ้ะเนาะ คือนี่จ้ะเฮาเอาที่หนีบผ้าออกเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็ดึงจ้ะ ดึงให้มันนั่น เสมอกันให้มันติดกันบ่ให้มันมีอันช่องว่างช่องโหว่เนาะจ้ะเนาะให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นมุมลักษณะนี้จ้ะ แบบนี้จ้ะ ลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่คือเหลี่ยมมุมหนึ่งจ้ะ แล้วเฮาก็เอาที่หนีบผ้าหนีบไว้เด้อจ้ะเด้อ จ้าหลังจากเฮาอันเฮ็ดแล้วสี่มุมจะมีลักษณะจังซี่จ้าจะเห็นว่าไม้แขวนผ้ามันจะมีสองสีเนาะจ้ะเนาะถือว่าเฮาเฮ็ดครบแล้วจ้ะแล้วเฮาดึงอันจัดแต่งจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะก่อนที่เฮาสิมาเฮ็ดขอบจ้ะ ตอนดึงจัดแต่งนี่เฮาจะแต่งมุมตรงนี้หน่อยๆนำเด้อจ้ะเด้อตรงมุมนี่แล้วเฮาก็ดึงจ้ะ ลักษณะนี้เนาะ ลักษณะนี้จ้ะ ดึงจักหน่อย และไอ้ใส่ไม้หนีบหนีบไปนำจ้ะ แล้วก็เฮ็ดหมุนไปให้รอบเลยจ้ะ เอาไม้หนีบออก แล้วก็ดึงแต่งจักหน่อย ตัวนี้จะเห็นว่ามันอันมุมที่เฮาแต่งที่เฮาจะต้องแต่งอีกจะสีนี่จ้ะ แล้วเฮาจะเชื่อมมุมเข้ากันอีกนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ นี่ไปเลยจ้ะ เราเอามาเข้ามุมที่อะไรไม่นิพาสีนี่จ้ะ
This family has a clean start. I don't know if adventures fit into my son's life.
I'm fine. You have Rick's back.
Rick and Morty sends the message that, in our society, it doesn't pay to be smart. Season 4 opens with a chastened Rick facing a renewed status in the Smith family.
นี่จ้ะ เอามาแต่งมุมนี่เนาะจ้ะเนาะ
Dad, there's a way we do this now.
Morty, would you please accompany me to Corpogelon Prime for Death Crystals?
And once again, he's stuck having to explain himself to Jerry.
Really?
Eat my ass, Jerry.
This follows from season 3's ending of Rick losing his family's allegiance to his utterly mediocre son-in-law, as the embodiment of stupidity triumphs over the smartest guy in the universe.
จ้ะ
Symbolically, this moment is saying that intelligence can't escape or even necessarily win against brainlessness.
You win, Jerry.
จะเป็นลักษณะนี้
Win!
จ้ะ
No amount of genius can stop your gravity
ไอ้ แล้วเราจะเริ่มหักขอบเนาะจ้ะเนาะ
digging into everything and everyone around you and destroying
แต่ว่าก่อนจะหักขอบเราจะดึงให้มัน นั่นแต่ง
The common assumption is that brains will help you get ahead in modern life.
ซะก่อนจะดึง แต่ง ทุกๆเส้นเลยจ้ะเอาไม้หนีบผ่า
And it is true that narrow or wide intelligence produces material success.
ออกแล้วก็ดึงแต่งจ้ะ
But when it comes to
เฮ็ดให้รอบเลยจ้ะแล้วเรามาอันหักขอบนำกันเนาะจ้ะเนาะ
moral intelligence, cognitive and wisdom.
โอเคจ้าเพื่อนๆหลังจากเราจัดแต่งแล้วสิมีลักษณะนี่เนาะจ้ะเนาะเรามาหักเลยจ้ะโดยหักข้างล่างลงจ้ะไอ้พับตัวที่อยู่ข้างล่างเนาะพันข้างบนแบบนี้จ้ะไอ้สิเห็นแม่นบ่ล่ะจ้ะนี่เป็นคู่เนาะมันจะเป็นคู่เป็นคู่คันเฮาเฮ็ดถูกมันจะลงตัวพอดีเลยจ้ะแบบว่าเฮ็ดถูกแถวเนาะคันเฮาบ่แน่ใจเฮาใส่ไอ้ที่หนีบผ้าหนีบไว้ก่อนจ้ะเพื่อความมัน ง่ายเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้จ้ะสิเป็นคู่แบบนี้ และไอ้ ตัวนี้ก็สิเป็นคู่กับตัวนี้เนาะจ้ะเนาะเฮาก็พับลง แล้วเฮาก็เอาไอ้ที่หนีบผ้าหนีบไว้จ้ะ แล้วนี่มานี่ ก็จะคู่กับตัวนี้ เฮาหนีบไปจนให้ทั่วเนาะจ้ะเนาะให้รอบปากมันสิไอ้ คล้ายๆจังสิจ้าคล้ายๆกับไอ้ทวนเข็มนาฬิกาเนาะจ้ะเนาะทวนเข็มนาฬิกา หลังจากเฮาเฮ็ดรอบแล้วเฮาก็สิมาอันหมุนตามเข็มนาฬิกาจ้ะ หักอีกด้านหนึ่งลงเนาะจ้ะเนาะ คันเฮาบ่มีไม้อันไอ้หนีบผ้าเฮาเอาสอดไปเลยจ้ะ อันใดเฮาเฮ็ดผิดเฮาก็ไอ เอาตัวที่เฮาสอดออกแล้วก็มาแก้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวดาเฮ็ดให้รอบก่อนจ้ะ โอเคจ้าดาเฮ็ดรอบแล้วเนาะไอ้ทวนเข็มนาฬิกาสิมีลักษณะแบบนี้จ้ะ เฮาสิเหลือไอ้เศษไว้อันนึงเนาะจ้ะเนาะคันผู้ใดเคยถักโครเชต์เนาะจ้ะเนาะก็จะเข้าใจง่ายขึ้นจ้ะปัตตานีเฮาอันหลังจากเฮาทวนเข็มนาฬิกาแล้วเฮามาอันหมุนตามเข็มนาฬิกาจ้ะโดยหักส่วนที่อันเฮาอันหนีบไว้เนาะจ้ะเนาะคือตัวนี้แม่นบ่ล่ะจ้ะข้างนี้ลงไปนี่แล้วเฮาอันหักตัวนี้พับเข้ามาจ้ะจะหนีบกันไว้พอดีจ้ะ คันเฮาบ่ทันอยากสอดเฮาหนีบไปก่อนจ้ะเพราะว่าอัน ไอ้ใบไอ้วัสดุของเฮามันจะได้บ่บอบช้ำหลายเนาะจ้ะเนาะคันเฮาเฮ็ดผิดเฮาก็แก้ได้ง่าย เพราะฉะนั้นเฮาหนีบไปก่อนก็ได้จ้ะหนีบแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ หนีบไว้จนว่าเฮาแน่ใจว่าเฮาเฮ็ดถูกตรงจุดแล้วแล้วเฮามาสอดจ้ะ ทวนเข็มนาฬิกาไปจ้ะ ตามเข็มแล้วก็ทวนเข็มเนาะจ้ะเนาะจะได้มุมแบบนี้จ้ะสามเหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวดาเฮ็ดให้รอบก่อนจ้ะ นี่จ้าหลังจากอันเฮาหักลงจากไอ้ตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกาแล้วจะได้ไอ้ ขอบหยักๆแบบนี้จ้ะ ไอ้ ในเมื่อมันเป็นคู่เป็นคู่ลงโตทุกคู่บ่มีเศษบ่มีเหลือแสดงว่าเฮาเฮ็ดไอ้เสมอแถวเนาะจ้ะเนาะ ไอ้เราปัตตานีไอ้ขั้นตอนต่อไปคือการสอดจ้ะ ดึงให้แน่นแล้วก็สอดดึงให้แน่นหมายถึงว่าเฮาเอาอันที่เฮาไอ้ หนีบไว้ออกแล้วเฮาดึงเนาะจ้ะเนาะที่จริงดาเฮ็ดวิดีโอนี้ละเอียดเพราะว่าดาคิดว่าคันคนที่อัน จากสานเป็นแล้วเขาจะบ่มาเบิ่งวิดีโอแบบนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นขั้น basic เนาะจ้ะเนาะดาก็เฮ็ด basic คือกันก็คิดว่าคน basic คนบ่เคยเฮ็ดคนบ่เคยสานก่อนยังจะมาเบิ่งแบบนี้เพราะว่าคันคนเขาสานเป็นแล้วเขาก็สิอัน เบิ่งอีหยังที่มันไอ้คล้ายๆกับ develop ที่มันไอ้ ยากกว่านี้เนาะจ้ะเนาะจังซี่ล่ะจ้ะเฮาดึงให้มันเสมอแล้วเฮาก็สอดไปเลยจ้ะ สอดตามเนาะ สอดตามไอ้ตามลายมันจ้ะตามลายเลยจ้ะ ดาเฮ็ดละเอียดเพราะว่าอันก็คือว่าคนที่เฮ็ดบ่เป็นก็สิได้เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าคนที่เฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เบิ่งดอกวิดีโอตัวนี้ดาเองก็คือกันนั่นแหละหัดอีหยังที่มันยากๆกว่านี้เนาะจ้ะเนาะบ่มาหัดอีหยังที่มันง่ายๆดอก เดี๋ยวดาจะสอนให้ทั่วละจ้ะทั่วจ้ะแล้วเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าอันต้องดึงให้เสมอกันดึงให้แน่นเนาะจ้ะเนาะอันตอนสอดนี่ จะได้ดูดีจ้ะ โอเคจ้ะหลังจากหักมุมแล้วทุกด้านก็สิมีลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะไอ้สำหรับไอ้ โยกาแต่จะอันสิมีอันนี้จ้ะมีไอ้ขอบแบบนี้เนาะจ้ะเนาะตามธรรมชาติเฮาก็ตัดขอบออก แต่ว่าตัวขอบนี่เป็นตัวไอ้เสริมความแข็งแรงให้ไอ้กับไอ้โยกาจ้ะ เราอันเศษแบบนี้คือว่าส่วนที่มันเหลือแบบนี้เฮาตัดออกเนาะจ้ะเนาะตัดแต่ง เฮาดึงให้เสมอกันจ้ะแล้วเฮาตัดแต่งเนาะจ้ะเนาะ เราไอ้ ข้างในลักษณะ เฮาจะเฮ็ดเป็นไอ้วงกลมเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่าเฮาจะดัดแปลงเฮ็ดอันใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะหลังจากเฮามีพื้นฐานตรงจุดนี้แล้ว ไอ้ดาคิดว่าต่อไปดาจะหัดอันใส่วัสดุตรงนี้ไอ้โยกานี่ ไอ้เฮ็ดเป็นกระเป๋าเป็นอีหยังเนาะจ้ะเนาะพัฒนาไป นี่จ้าตัดออกเนาะจ้ะเนาะเศษแบบนี้ตัดออก โอเคจ้าวิดีโอนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะก็หวังว่าไอ้วิดีโอนี่จะให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกคนหรือว่าคันแม่นมีผู้ใดมีปัญหาอีหยังมีคำถามอีหยังสิถามดา ก็ถามมาได้จ้าดายินดีสิไอ้แนะนำเนาะจ้ะเนาะหรือว่าอันมีไอเดียดีๆ ที่อยากจะแนะนำดากะแนะนำมาได้จ้าดาก็อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเยอะๆคือกันจ้า สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะโชคดีมีชัยกันทุกๆคนมีความสุขกับชีวิตประจำวันจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าขอบคุณจ้า